สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อคุณครูจิ๊บค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อคุณครูหมวยนะคะ
วันนี้คุณครูจิ๊บและคุณครูหมวยจะมาอ่านนิทานให้เด็กๆฟัง เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังกันหรือยังเอ่ย
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปอ่านพร้อมๆกันเลย ราชากะฤาษี ตอนคาถาดี เรื่องและภาพ ปรีดา ปัญญาจันทร์
ตัวละคร ฤาษี ราชา ตา งู กา ชะนี
ตา พา ราชา มาหาฤาษี
ฤาษีมีคาถาดี โอม ฮะฮาฮิฮี กะลามีกะปิ กะลามีกะทิ ผีตาดีมีมะระ ฮะฮาฮิฮี ฮะฮาฮิฮี
ราชากะตาจะขอคาถาฤาษี
กุฏิฤาษีมีอีกา กุฏิฤาษีมีรูงู
อีกาตีงู ฤาษีดูงู ตีกะอีกา
ฤาษีดุอีกา ฤาษีดุงู ฤาษีพาอีกาไปดูชะนี
ชะนีรอฤาษีในศาลา
ชะนีถูศาลา ฤาษีดูชะนีถูศาลา ถูดีดี ถูดีดี
ราชากะตามาหาฤาษี ราชากะตาจะมาขอคาถาฤาษี
ฤาษีมีคาถาดี โอม ฮะฮาฮิฮี กะลามีกะปิ กะลามีกะทิ ผีตาดีมีมะระ ฮะฮาฮิฮี ฮะฮาฮิฮี
คำในนิทาน คำที่ใช้สระเดี่ยว ตา พา มี ฮะ ฮา ฮิ ฮี ผี ดี กะ จะ ขอ รู งู ตี ดู ดุ ไป รอ ใน ถู ฤาษี ราชา มาหา คาถา กะลา กะปิ กะทิ มะระ อีกา ชะนี ศาลา กุฏิ
โอม หะฮาฮิฮี กะลามีกะปิ กะลามีกะทิ ผีตาดีมีมะระ หะฮาฮิฮี หะฮาฮิฮี ฤาษี ฤาษีมีคาถาดี ฤาษีมีศาลา ฤาษีมีกุฏิ
ราชา ราชามีวาจาดี ราชากะตามาหาฤาษี ตา ตาใจดี ตาพาราชามาหาฤาษี
ชะนี ชะนีดูอีกา อีกา อีกาดูงูในรู งูในรูมีงู
ศาลา ศาลาฤาษีมีงู ศาลาฤาษีมีอีกา ศาลาฤาษีมีชะนี
กุฏิ กุฏิมีงู กุฏิมีอีกา กุฏิมีชะนี กุฏิมีฤาษี
นิทานก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกกันไหม อ่า ถ้าหากว่าเด็กๆสนุกก็อย่าลืมไปอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บและคุณครูหมวยก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เด็กๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ